สวัสดีทุกท่านที่ชมวิดีโอกันอยู่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านที่ ชมวิดีโอกันแล้วก็กดติดตามกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุก6ล้อดัมนะครับราคาเบาๆไม่แพงนะครับ เครื่องยนต์เป็น 7C เทอร์โบตัวนี้210แรงม้านะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 660,000 นะครับสภาพพร้อมใช้นะครับ แอร์เย็นนะครับ เอกสารพร้อมโอนเขียนแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคา 660,000 นี้เป็น ราคาที่เขียนแบบเรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้ารับรถไปก็ไปโอนได้เลยนะครับ ไม่ต้องติดค้างเกี่ยวกับเรื่องการเขียนแบบอะไรแล้วครับไม่ต้องเขียนนะครับเพราะว่าทางนี้ รถคันนี้เขียนแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับเครื่องยนต์210แรงม้านะครับ 7C Turbo นะครับ ภายในก็ยังสวยๆกันอยู่นะครับแอร์เย็นเบาะหนังนะครับ ติดฟิล์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้ารับไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีสันก็ยังสวยสดใสกันอยู่นะครับ ช่วงล่างใหญ่นะครับเป็นยาง900นะครับเป็นรถห้าง FF 3H นะครับน็อตล้อ8ตัวยาง900นะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 660,000 นี้เป็นราคาที่ถูกมากนะครับชั่วโมงนี้ คุณลูกค้า ที่กำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะครับสำหรับคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ การันตีนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็น หัวภายในหัวเก๋ง คัสซีนะครับสวยนะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆโดยครบถ้วนนะครับสำหรับคลิปนี้ของรถคันนี้นะครับ ตรงจุดนี้ก็มีให้ชมกันอยู่ประมาณ5คันนะครับถ้าคุณลูกค้าเดินทางมาถึงจุดนี้ก็จะมีรถให้ชมถึง5คันนะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ แต่คันนี้รถที่ไปใช้งานมาแล้วนะครับประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับ แต่ก็สภาพโอเคอยู่เครื่องยนต์210แรงม้านะครับ รถที่ต่อใหม่ก็มีอยู่ประมาณ4คันนะครับ แต่ไม่ได้เอามาลงรวมในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะสับสนนะครับ ถ้าคุณลูกค้ากดติดตามอยู่ก็คงจะเห็นอยู่นะครับ 3-4 คันนะครับ เป็นกระบะอลูมิเนียมก็มีนะครับเป็นกระบะเหล็กแบบสมิธก็มีนะครับเป็นรถต่อใหม่ทั้งหมดนะครับ4คันหลัง มีเป็นหัวเมกาก็มีนะครับ เป็นเครื่อง JO8C ก็มีนะครับ เป็นเครื่อง HO7D ก็มีนะครับ แต่สำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง 7C Turbo นะครับ 210 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์สวยมากครับ เครื่องสภาพสวยมากเลยครับ กริบกริบครับ ภายในหัวเก๋งก็ยังโอเคอยู่นะครับ แอร์เย็นนะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ กด GPS มาที่โรงเรียนบ้านหนองสันแตรก็ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนนะครับ ห่างจากโรงเรียนแค่กิโลเดียวนะครับ มาถึงโรงเรียนบ้านหนองสันแตรแล้วถ้ายังมองหาไม่เห็นนะครับ ก็ โทรสอบถามได้นะครับ โทร 0926670899 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็ add ไลน์มาก็ได้ครับ จะได้แชร์พิกัดให้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 เบอร์นี้มีไลน์นะครับ คุณลูกค้า add ไลน์มาก็จะได้แชร์พิกัดให้คุณลูกค้าได้เดินทางกันอย่างสะดวกนะครับ ถนนกว้างนะครับ มาสบายนะครับ อยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เอาอีก 3-4 คันมาลงรวมนะครับ ก็กลัวลูกค้าจะสับสนนะครับ เน้นแค่คันเดียวนะครับ คันนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 660,000 เครื่องยนต์ 210 แรงม้านะครับ เครื่องดีคัสซีสวยแอร์เย็นนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ กันฝุ่นก็ติดกันมาใหม่นะครับ เป็นแบบ ผ้าใบหนาๆนะครับ ท่อก็เป็นตัว S นะครับ หน้า 4 นะครับ คัสซีสวยครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ทะเบียนเต็มพร้อมพรบนะครับ คุณลูกค้ารับไปก็ไปโอนได้เลยนะครับ นี่เลยครับเครื่องยนต์ สวยๆสดๆนะครับ รหัสคัสซีเป็น FF3H นะครับ รถห้าง เครื่องยนต์เป็น 7C Turbo นะครับ เครื่องดีนะครับกำลังเหลือนะครับ เทอร์โบทำงานปกติเสียงหวานมากเลยครับ เทอร์โบตัวนี้ เสียงเพราะมากเลยเวลาขับ คัสซีสวยนะครับ วิ่งดีนะครับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นหลังถนนหรือขึ้นบ่อนะครับ ขึ้นบ่อดินขึ้นสระนี่หายห่วงเลยครับ ตัวนี้กำลังเหลือครับ 210 แรงม้า สภาพยางก็ยังโอเคอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 80 เกือบจะ 90% นะครับ สภาพยางทั้ง 6 เส้นนะครับ พร้อมใช้นะครับ เป็นรถห้างนะครับ FF3H ยาง900นะครับ สำหรับตัวนี้ถ้าลูกค้า จะไปทำท้ายเป็นลากพ่วงก็ทำได้เลยนะครับเพราะกำลังได้นะครับ210ทำได้เลยนะครับ กระบะเป็นอลูมิเนียมนะครับเปิดข้างได้ครับ ยาวกันอยู่ที่3.85 เมตรนะครับกระบะ เวลาคุณลูกค้าขับไปติดลมติดอะไรก็ ใช้กุญแจแหวนเบอร์24นะครับถอดน็อตแค่2ตัวก็จะเปิดข้างได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้ทำมาแบบเปิดข้างได้นะครับเป็นบานพับนะครับ เวลารถคุณลูกค้าไปติด หน้างานนะครับสามารถเปิดข้างลงได้เลยนะครับ คัสซีสวยนะครับ สภาพยางก็ยังโอเคอยู่นะครับสนใจก็มาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 660,000 บาทนะครับ ก็ชุดแต่งก็ใส่ให้พอสมควรนะครับ ส่วนเรื่องสีก็ยังสดใสอยู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ ก็เวลาผมนำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับถ้าคุณลูกค้าได้กดติดตามไว้นะครับ คลิปวิดีโอก็จะไปเด้งแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับเผื่อท่านนั้นกำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะครับ ก็จะพบเห็นก่อนท่านอื่นนะครับ สนใจอยากจะได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ทักทายแอดไลน์เข้ามาได้ครับเบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 นะครับ ส่งกำลังใจไปถึงลูกค้าหลายๆจังหวัดนะครับที่ชมวิดีโอกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านของท่านน้ำท่วมก็เอาใจช่วยอยู่นะครับเดี๋ยวก็คงจะผ่านไปนะครับ ด้วยความเป็นห่วงและปรารถนาดีทุกๆท่านนะครับ คุณลูกค้าที่กดติดตามกันอยู่นะครับถ้าหากว่าบ้านของท่านน้ำท่วมนะครับขอเอาใจช่วยนะครับ ขอให้ช่วง เวลาที่น้ำท่วมนั้นก็ให้ผ่านไปโดยเร็วนะครับให้พี่น้องทุกคนปลอดภัยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงและปรารถนาดีนะครับ ขอเอาใจช่วยไว้ณที่นี้นะครับ ก็ชมกันได้นะครับไม่ซื้อไม่หาก็ไม่เป็นไรนะครับชมกันเล่นๆเพลินๆไปนะครับ การนำเสนอคลิปวิดีโอ ถ้าหากว่าคุณลูกค้านั้นได้ชมได้ดูกันแล้วมีความเพลิดเพลินก็ ขอแสดงความดีใจไว้ณตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีใจนะครับว่ามีคนชมนะครับ ก็ยังไงก็คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับมีช่องทางอยู่ทาง YouTube ก็ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้นะครับสารทุกข์สุขดิบนะครับ อยากจะซื้อรถลักษณะแบบไหนอย่างไรนะครับก็ทักทาย ฝากข้อความกันไว้ได้นะครับสำหรับตรง YouTube นะครับ หรือจะเป็น Facebook ก็ได้นะครับ โดยความยินดีนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 7C นะครับ HO 7C Turbo นะครับ รหัสคัสซีเป็น FF3H นะครับ เครื่องคือฟันธงเลยครับเครื่องดีนะครับเครื่องสวยครับ ลูกค้าแถบทางจังหวัดภาคอีสานก็มีหลายจังหวัดอยู่นะครับ ถ้าว่าท่านนั้นกำลังประสบ เหตุการณ์น้ำท่วมอยู่หรือประสบปัญหาอะไรอยู่นะครับขอเอาใจช่วยทุกๆท่านนะครับ ให้ผ่านพ้นช่วงเลวร้ายนั้นไปนะครับ ก็เรื่องรถนี้ก็ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับชมกันเล่นเพลินๆแก้เหงาไปนะครับ ก็จะมีนำเสนอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจอยากจะซื้อครับซื้อเป็นสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ทักทายเข้ามาได้ครับ ส่วนคันนี้ก็ประกาศขายกันอยู่ที่ 660,000 นะครับ แต่ส่วนรถที่ต่อใหม่นั้นก็ราคาก็จะไม่ประมาณนี้นะครับก็จะแพงกว่านี้หน่อยนะครับ แต่เป็นรถที่ต่อใหม่เลยนะครับก็มีอยู่ประมาณ4คันนะครับแต่ไม่ได้เอามาลงรวมกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็นี่เลยครับคุณกด GPS มาที่โรงเรียนแห่งนี้เลยครับแล้วก็มาถึงตรงจุดนี้ก็โทรหาผู้ถ่ายได้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ